ความเงียบที่ไม่เคยเงียบ เน ชายวัย สามสิบเอ็ด ปี พนักงานบริษัทโฆษณาต้องย้ายที่พักกะทันหัน เพราะหอเดิมรื้อปรับปรุง เขาบังเอิญเจอห้องเช่าเก่าๆย่านฝั่งธน ประกาศในเว็บมีเพียงห้องเดียวว่างอยู่ ห้องหมายเลขหก เจ้าของห้องเป็นหญิงชราในชุดดำ พูดน้อย มองหน้าเนแค่แวบเดียว ก่อนยื่นกุญแจเก่าๆให้โดยไม่พูดอะไรเลย คืนแรกเนกำลังจัดของจู่ๆ ไฟในห้องกระพริบแรง แล้วดับสนิทประมาณเจ็ดวินาที เมื่อไฟติดอีกครั้ง โทรศัพท์มือถือเปิดขึ้นเอง มีคลิปเสียงแปลกๆดังขึ้น เสียงผู้หญิงกระซิบ พึมพำวนไปว่า ออกไป ออกไปก่อนที่เขาจะมา เนคิดเองว่าอาจเป็นไวรัสจากแอป แต่เมื่อตรวจโทรศัพท์ไม่มีคลิปนั้นอยู่ในเครื่องเลย เช้าวันต่อมาเนเดินผ่านห้องข้างๆ เห็นผู้หญิงสวมชุดนอนยืนอยู่หน้าห้องเลขห้า เธอยิ้มจางๆก่อนพูดว่า ระวังเขานะ เขาไม่ชอบคนอยู่ในห้องนั้นนานๆ แต่เมื่อเนถามแม่บ้านในตอนเย็น แม่บ้านบอกว่า ชั้นนี้มีคนอยู่แค่คุณคนเดียวค่ะ ห้องห้าปิดมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่คนนั้นฆ่าตัวตาย คืนถัดมาเนเริ่มฝันซ้ำๆ ว่ามีใครบางคนปีนขึ้นมาจากใต้เตียง เสียงลมหายใจเย็นเฉียบกรอกหู แต่เมื่อตื่นขึ้น เขาพบรอยเล็บขูดอยู่ใต้เตียงจริงๆ ลากยาวเป็นเส้นจนถึงขอบเตียงด้านที่เขานอนอยู่ ในวันต่อมา เขาพยายามนอนที่โซฟา แต่เวลากลางคืนโทรศัพท์เปิดเองพร้อมเสียงคนหัวเราะแหบต่ำใต้โต๊ะ เนเริ่มค้นข้อมูลห้องนี้ในเว็บเก่าๆ จนพบกระทู้ในเว็บบอร์ดปี สองห้าห้าเจ็ด ใครเคยเช่าห้องเบอร์หก ตึกวันทิพย์บ้างคะ พี่ชายเราเคยอยู่แล้วหายไปเลย หายไปในห้องไม่เจอศพ มีคนบอกว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้ ร้องช่วยออกจากกำแพง เนตัดสินใจทุบผนังด้านหนึ่งของห้อง และพบช่องลับที่ถูกปิดด้วยไม้บางๆ ในนั้นมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดถูกพับไว้อย่างดี พร้อมโน้ตแผ่นหนึ่ง เขาไม่ให้ฉันออกไป อย่าเปิดประตูห้องน้ำตอนตีสาม คืนสุดท้ายเนนอนไม่หลับ นาฬิกาบอกเวลาตีสามพอดี เสียงก๊อกก๊อกดังจากประตูห้องน้ำ เสียงคนพึมพำเบาๆ จากข้างในว่า ขอออกไปได้ไหม หนาวเหลือเกิน ประตูห้องน้ำเริ่มเปิดออกเองช้าๆ ภายในมืดสนิท แต่เห็นเงาคนก้มหน้าค่อยๆ คลานออกมาอย่างผิดธรรมชาติ เนรีบคว้าพระที่แขวนคอมาแนบแน่น แต่ไฟในห้องดับอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบ พระนั่นไม่ช่วยเธอหรอก เขาเป็นเจ้าของห้องนี้ เนทนไม่ไหวรีบออกจากห้องตอนเช้ามืด เจ้าของห้อง หญิงชราในชุดดำ แค่มองหน้าเขานิ่งๆ ก่อนพูดว่า คนที่เคยเช่า ก็เคยพยายามหนี แต่ไม่มีใครหนีได้ เขาขับรถออกมาจากห้องพักนั้น แต่เมื่อดูกระจกหลัง เห็นรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดเต็มกระจกหลัง พร้อมเงาในเบาะหลังที่ก้มหน้าและไม่ขยับ หลังจากนั้นเนพยายามลืมทุกอย่าง แต่ในคืนที่ไปค้างแรมโรงโรงแรมแห่งหนึ่ง ทีวีเปิดเองอีกครั้ง และเสียงเดิมก็ดังขึ้น ห้องว่างยังว่างอยู่ กลับมาเถอะ อย่าลืมว่าห้องหมายเลขหกยังไม่มีใครเช่าต่อเลยนะ และเขายังอยู่ รอคุณอยู่